การที่เรา เข้ามาฝึกปฏิบัติธรรมนั้น ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปฏิบัติธรรม เพื่อหนีทุกข์ หรือหนีปัญหาทั้งปวง ซึ่งเป็นการที่ เข้าใจผิดเป็นอย่างหลวง หากเราหนีทุกข์ หรือหนีปัญหา เราก็ต้อง หนีล่ำไป สุดท้ายเราก็ไม่อาจที่จะพ้นทุกข์ได้ เพราะสุขและทุกข์นั้น เป็นของคู่กัน มาแต่ไหนแต่ไร เมื่อมีสุข มันก็ต้องมีทุกข์ซ่อนอยู่ข้างใน ถ้าไม่เจอความทุกข์ เราก็จะไม่เห็นคุณค่า ของความสุขนั่นเอง ความทุกข์ก็เปรียบเทียบเหมือนกับเราจับหัวงู งูก็จะกัดเราทันที ความสุขก็จะเปรียบเทียบเหมือนเราจับหางงู ตอนแรกงูก็อาจจะไม่กัดเรา พอเราจับไม่ปล่อย งูก็จะกลับมาย้อนกลับมากัดเรา ในทันทีทันใด แต่ความทุกข์นั้นที่แท้จริงเรายังไม่เข้าใจว่าความทุกข์ที่แท้จริงคืออะไร ความทุกข์ที่แท้จริงนั้น ก็คือ คล้ายๆกันกับคุณหมอ เอาเข็มฉีดยาให้แก่เราที่เราป่วยเป็นไข้ไม่สบาย เสร็จแล้วคุณหมอไม่ได้เอาเข็มออก มันก็จะเจ็บปวดมาก เจ็บปวดทุกข์จนจะขาดใจตาย แต่ถ้าเอาเข็มออกเราก็จะหาย เจ็บปวดทันทีนั่นก็คือ การที่ยึดมั่นถือมั่น ในอุปทานขันธ์ทั้งห้า นั่นเองที่เป็นตัวปัญหาของความทุกข์ ไม่ใช่สัตว์เป็นทุกข์ ไม่ใช่เทวดาเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวเราเป็นทุกข์ แต่ที่แท้จริงก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ เป็นตัวทุกข์นั่นเอง ประมาณนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่ท่าน ยังทรงพระชนอยู่ก่อนที่จะเข้าปรินิพพาน ท่านก็อาพาธอย่างหนัก ท่านก็ทุกข์เหมือนกัน เหมือนกับพวกเรา แต่ทุกข์ เพียงแค่ชั่ววูบแล้วก็ดับไป มันเป็นความทุกข์ข้างนอก ไม่ใช่ความทุกข์ข้างใน ไม่ใช่ความทุกข์ของขันธ์ห้า บางคนถามว่าพุทธเจ้ามีทุกข์ไหมมี แต่ไม่ใช่ความทุกข์ของขันธ์ห้า ความทุกข์ที่แท้จริงคือความทุกข์ขันธ์ห้า การที่เราปฏิบัติธรรมนั้นก็เพื่อให้เรารู้จักความทุกข์ การที่ไม่รู้จักความทุกข์นั้นเราเรียกว่าอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ความโง่เขลาเบาปัญญานั่นเอง นั่นคือไม่รู้จักความทุกข์ เพราะบดบังปัญญาสติปัญญาไว้เรียกว่าอวิชชา วิชาหมายถึงรู้แจ้งในกองทุกข์ รู้แจ้งในอนิจจังความไม่เที่ยงแท้ รู้แจ้งในทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ รู้แจ้งในอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ปฏิบัติให้เห็นทุกข์ ไม่ใช่ปฏิบัติให้สุข ถ้าไม่เห็นทุกข์ปัญญาก็ไม่เกิด เจริญพร